สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเต้นเพลง Bitch หน้าหนึ่ง Solo นั่นแหละครับตามคำเรียกร้องคือมีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะเพลง solo ให้เต้นลายผู้ชายเนี่ยก็น่าสนใจเราก็เลยจะมาทำคลิปเต้นครับเป็น solo ลายผู้ชายแปลงลาย chapter ที่สาม <laughs> มาแปลงลายกันดีกว่าครับเราจะเริ่มจากการแกะท่าของ JENNIE ก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคยเต้นเลยเว้ยเคยดูอะแต่ว่ายังไม่เคยแกะนะครับนั่นแหละเดี๋ยวเราไปลองแกะท่าพร้อมกันเนาะไปไปแกะท่าผู้หญิงก่อนนะครับรอบข้างมันก็จะมีการก่อสร้างหน่อยนะคือช่างมันเถอะเนาะเพราะว่าตรงนี้มันมันมีมันมีกระจกอะเอ้ยทำไมเราต้องหมุนสามร้อยหกสิบองศาคือตรงนี้มันมีกระจกนะครับแล้วก็รอบข้างเขากำลังจะก่อสร้างเป็นห้องอ่ะเราก็รีบอัดคลิประหว่างที่ช่างเขาไปกินข้าวเนาะ <laughs> รีบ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 ทุกคนเห็นเปล่าวะเห็นไหมอ่ะถ้าเราเต้นตรงนี้เราจะเห็นไหมเออเดี๋ยวค่อยเหมือนเดิมเนาะค่อยๆเดินแบบเดินมาพูดใกล้ๆแล้วก็ไปเต้นตรงนู้นเอาเนาะ <laughs> อย่างแรกก็คือแกะท่าก่อนเรามาแกะท่าก่อนนะครับ คือกล้องมันแบบยังไงวะเนี่ยพอเราไปไกลๆมันก็จะมืดเว้ย มืดไหมหรือว่ามันไม่มืดแต่ว่าทุกคนก็จะไม่เห็นเท้าไงไงดีวะเออประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ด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  ฮึบ ฮูฮูฮึบ ใช่ไหมวะนี่ ทำไมรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีปะบีหน้านึนโซโลทิ้งน้ำหนักไปด้านขวามั้ง ตือดืด ตืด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 ออก พัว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 ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบตืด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  ฮึบฮึบฮึบ ตืดปึ๊บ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 พัว โซโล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  พัวตึง พัวฮึบโลโลโล โล ใช่ไหมวะเนี่ย อ๋อ ก็น่าจะไหวอยู่เดี๋ยวลองเต้นทวนท่าก่อนนะลองกับเพลงทวนท่าก่อน ไม่รอดนะเนี่ย สะโพกกันไปไม่ถูกว่ะ โอเคคืองี้เราว่าเราเต้นลายผู้หญิงไม่สวยอะมันมันเต้นไม่ไม่ไม่คือไม่คล่องเราจะเปลี่ยนเป็นลายผู้ชายไปเลยนะครับเราไม่ไม่เต้นลายผู้หญิงแล้วเนาะ <laughs> ลายผู้หญิงมัน เดี๋ยวลองเต้นให้ดูรอบนึงก็ได้ โอ้ทำไมกล้องมืดขนาดนี้เราต้องเปลี่ยนใช่ไหมต้องเปลี่ยนมุมใช่ไหมเรารู้สึกว่ากล้องมันมืดมากเลยอะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเต้นลายผู้หญิงใหม่อีกรอบนึง เต้นก็ผิดเออเป็นประมาณนั้นแหละมาเดี๋ยวเรามาลองลายผู้ชายดูนะครับลายผู้ชายก็จะเป็น บีดตืดตืดตืด ตืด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 ปึ๊บหัว หัวหัว ฮ่าฮ่าฮ่าฮับฮับ ฮึบ ตืดฮึบฮึบ ตืดฮึบฮึบโซโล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  โลฮวบตึง ฮึบ ฮึบโซโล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 เออเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันเต้นยังไงเผื่อทุกคนเอาไปใช้ไงเออเดี๋ยวเอาขาขวาอยู่ center แล้วขาซ้ายอยู่นอก center นะปึ๊บเอาขาซ้ายเข้ามาปึ๊บ ฮึโซโล ทิ้งน้ำหนักไปขาขาขวานะปึ๊บ ปึ้งเหมือนเดิมฮะ ฮะปึ๊บขย่งขาขวาแล้วก็ปุ๊บปัดออกใช่ไหมปัดสองทีปึ๊บปุ้ง ฮึฮึ คือผู้ชายอ่ะมันจะต้องเน้นแข็งแรงกว่าผู้หญิงขึ้นนะครับอย่าง solo เพลงเนี่ยผู้หญิงก็จะเน้นสะโพกเน้นผิวรูปจมูกรูปตาอะไรอย่างเงี้ยไปแต่ว่าถ้าเป็นลายผู้ชายก็ก็เอาอะไรที่มันทำให้มันดูแข็งแรงขึ้นนะครับไม่ต้องก๊อปปี้เราก็ได้แค่ถ้ามันดูแข็งแรงขึ้นก็โอเคแล้วนะอ่ะต่อท่านี้นะ ฮึบฮึบบีทหน้าหนึ่งเหมือนเดิมโซโลอันนี้ไม่ได้แยกขาออกเหมือนรอบแรกฮึบฮึบพุ่งฮึบอย่างเงี้ยฮึบโซโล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 ออก ฮึบ ฮึบโซโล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 ขึ้น แล้วก็เดินออกไปเลยโอเคมาลองกับเพลงดูนะครับ เดี๋ยวทำไมเรารู้สึกว่าเราเต้นเบาๆยังไงไม่รู้อะลองเต้นแรงๆดูสิ จะเต้นซ้ำทำไมเนี่ย
Bitch 나는 solo.
จริง อ๋อเหนื่อยเป็นเพลงที่ดูเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยนะครับดูเหงื่อดิ หยดปกเป๊กปุกปิกย้ำอีกรอบนึงนะครับถ้าทุกคนจะเอาไปใช้ตามหรือว่าจะแกะลายจากผมอย่างเงี้ยไปปรับอีกรอบนึงนะครับ <laughs> ไปปรับก่อนนะคำแนะนำก็คือว่าผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะจะต่างกันที่ความแข็งแรงนะครับผู้หญิงจะจะเน้นผิวสำหรับเพลงนี้นะจะเน้นผิวเน้นแบบโชว์แบบทรวดทรง เอล เอส อะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายก็ไม่มีอะไรให้โชว์อ่ะก็เน้นแข็งแรงแล้วก็ลายกว้างก็พอนะครับไปปรับเอาทีนึงนะอันนี้คือเราแกะแบบลวกๆมาให้ดูเฉยๆเป็นแนวทางนะครับอ่านี่แหละโคตรเหนื่อยเลยทำไมสำเนียงลาวขึ้นเรื่อยๆวะ <laughs> เออนั่นแหละโอเคขอบคุณที่ติดตามอยู่จนจบนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยคือใครก็กด subscribe แล้วก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับอยู่ดีก็วนมาขายของไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะสามารถกดได้นอกจาก dislike นะโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบิชนานุนโซโหลกล้องก็สั่นนะทีเนี้ย
나의 밤은 deep deep 켜져 있는 티비 시끄럽지 내 맘처럼 넌 대체 어떠한 이유로 내 맘을 껐다 켰다 내 멋대로인지 그게 싫다는 게 아니고.